สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้ยจะมาเล่าเรื่องอ่าฝรั่งอเมริกานะคะว่าอ่าช่วงโควิดร้านอาหารเขาปิดหมดแล้วเขาจะซื้ออาหารกันยังไงนะคะ พวกอาหารของฝรั่งก็มีพวก ส่วนมากก็จะเป็นพวกขนมปัง hamburger เฟรนช์ฟรายอย่าง BurgerKing McDonald's นะคะ แล้วก็อ่า subway พวกนี้จะเป็นขนมปังเนาะฝรั่งเขากินกันประจำอยู่แล้วเหมือนกับเรากินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เดวูดร้านอาหารของฝรั่งนะคะ แล้วก็เป็น Taco Bell อย่างเงี้ยค่ะ ก็พวก KFC ก็อันนี้เป็นพวกไก่ก็เหมือนบ้านเราก็มีเนาะ อ่า แล้วก็ Captain นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นพวกอาหารพวก hamburger เฟรนช์ฟรายเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขาทำยังไงเนาะว่าร้านอาหารเขาไม่ให้เข้าไปนั่งกินข้างในนะคะ เขาก็จะทำวิธี อ่าแบบนี้ก็ไม่มีผลกระทบกับเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากฝรั่งก็จะ ออเดอร์อาหารทางทางนอกนะคะ โดยนั่งบนรถเห็นไหมคะ เขานั่งบนอยู่ที่รถนะคะ เพื่อออเดอร์อาหารเนาะ ดูเมนูแล้วก็ เลือก ในเมนูที่เขาโชว์เลยนะคะ แล้วก็พูดออกไปเปิดหน้าต่างที่ลำโพงอะค่ะ มันก็จะมีเสียงเขาก็จะคุยกันนะคะ ซึ่งร้านอาหารเขาก็มีหน้าจออ่าคอมดูอยู่ด้านในอยู่แล้วนะคะ ว่ามีลูกค้าเข้าหรือออกนะคะ เมื่อเขาสั่งเสร็จเขาก็จะขับรถมาในช่องตรงนี้นะคะ เพื่อรออาหารเนาะ นะคะ คันนี้คือสั่งเรียบร้อยแล้วเพื่อมาจ่ายเงินและรออาหารที่ช่องนี้นะคะ ลูกค้ารายใหม่มาแล้วนี่ค่ะ เขาก็สั่งเมนู รอสั่งเห็นไหมคะ ใส่พูดกับไมค์สั่ง สั่งเสร็จก็มารอ จ่ายเงินช่องนี้รออาหาร นี่ค่ะ นี่เขาก็เปิดหน้าต่างนะคะ เปิดหน้าต่างเพื่อจะรับบัตรจ่ายเงินนะคะเพื่อจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ยื่นอาหารให้นะคะ ส่งอาหารให้ทางนี้เนาะ ช่องเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ไม่ไม่อันตรายด้วยนะคะ ปลอดภัยดีแบบนี้สะดวกสบายดีด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชีวิตในต่างแดนเนาะในอเมริกา ค่านิยมที่อเมริกาเขาทำกันยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือสั่นกระดิ่งไว้นะคะ ในช่อง me lucky ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ